คือไม่อยากจะถกขึ้นมาคือหลังแขนนี่คือตรงนี้แบบเป็นบักบัก
ดู
ก็เธอดูของฉันฉันก็ดูของเธอสิ แล้วดูอีนี่น้ำกินธรรมศาสตร์หน้าเฉยเลยมั่วซั่วไปหมด
ล้างตาจากน้ำทะเล
น้ำทะเลมันฆ่าเชื้ออยู่แล้ว
คาชิ
ดูดูก็รู้ว่าใครเสียสละเห็นไหมใครอยู่ในห่วงยางใครใครใครเกาะห่วงยางใครเอาห่วงยางมาให้
มันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ใคร
มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
เป็นยังไง
มันก็ต้องเสียสละอยู่แล้ว มันจะมาได้อะไรอ่ะ
ไมจะต้องหมายเลย
เบื่อ <laughs> เบื่อ
อย่าความผิดพลาดมันก็เกิดขึ้นได้เพราะว่า ทางเทคนิคเนี่ยก็ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นมาเบื่ออะไรอยากพูดแบบนี้ ดีเลย
ไม่เบื่อเทคนิคเลยเบื่อเธอ
ฮะ
เบื่อเธอล้วนๆเลย
ผมไม่จำเป็นต้องอธิบายสำหรับเรื่องนี้นะครับว่า ว่ามันเป็นยังไงนะฮะ นี่ผมแดงแล้ว
ไม่ได้ดูเลยเนี่ย
ฮะ ก็คุณดูของผมไปแล้วผมก็ดูของคุณไงเมื่อกี้ดูฉันก็ไม่ได้ดูเลยเธอก็ดูอยู่คนเดียวก็นี่ของเธอฉันก็ต้องดูอันนั้นฉันเป็นคนพูดฉันก็รู้แล้วว่าฉันพูดอะไรบ้าง
ไม่ได้ดูสักหน้าเลยเนี่ยคือจะจะ
เอ
เปลี่ยนแล้ว
อ ใจเย็น
เห็นแล้ว หน้าแบบทุกวันที่เจออ่ะก็หน้าอย่างเงี้ย หน้า หน้าไงวะ โอ้ย
ฮะ อะไร อันนี้ไม่ได้อันนี้อันนี้ให้เขาดูไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเขาไม่ซื้อมันเป็นไฮไลท์ คือเขาอะบอกว่ายังไม่ได้ดูเล่มหนึ่งเลย
ๆอืม
และเธออะ ก็ดู แต่เขาก็ยังไม่ได้ดูเหมือนเดิมไง
หารูปให้เขาดูอยู่
เขาก็ยังไม่ได้ดูเหมือนเดิมไงประเด็นอะใช่ไหม
ดูหน้า เออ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 อย่างเงี้ย
พี พี is so handsome today
thank you ค่ะ
แค่นี้
ไม่ให้ดูแล้วพอ
ผมไม่ต้องรู้เลยเพราะเพราะในนี้มันเป็นบทความของผมผมพูดทุกอย่างผมรู้ทุกอย่างอยู่แล้วมันเหมือนเล่มของคุณ ผมก็เปิดดูเพราะว่าคุณเป็นคนพูดทุกอย่างคุณก็ต้องทราบอยู่แล้วมันมีอะไรบ้างใช่ไหม ใช่ไหมครับทุกคน พีพีน่ารักไม่จริงนะครับต้อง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  ลองเห็นหลายๆมุมแล้วก็ ลองไต่ตองอีกทีหนึ่ง
โอเคมา เดี๋ยวเราต้องไปแล้วเพราะว่าเดี๋ยว
ไปไหนต้องรีบไปไหน
เรากลับบ้าน
ทำไมอ่ะ
มันมีเคอร์ฟิว
เคอร์ฟิวตั้งสามทุ่ม
อ่ะแกไม่ต้องกลับนะ
บ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหนทำไมมันต้องใช้เวลาชั่วโมงครึ่งเลยไงนี่เพิ่งทุ่มครึ่งเองครับ
มันต้องไปเก็บของมันต้องขับรถมันต้องนู่นนี่นั่น
ก็นี่ไงครึ่งชั่วโมงเราขับรถไปแล้วไง
ต้องกินข้าวอีกเดี๋ยวต้องลงไปหม่ำก่อน
ที่บ้านไม่มีข้าวกินเหรอก็กินที่บ้านเลย
ฮะ โอเค